เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆ ขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน จะไปปีนเขา ชมดาวนอนห่มลมหนาว จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทรายขาวไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน ลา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  ลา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 
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Traveler Roam นะครับ กับรายการ TAMASABA in Love อี พี ที่ เจ็ด นะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ อยู่บ้านเคลียร์งานนิดหน่อยนะครับ ก็เลยว่าจะลองตักปลานะฮะตัวที่ไม่เคยตักมาเลย ไม่เคยตักดูเลยนะครับ ไม่เคยแตะต้องตัวเขาเลยตั้งแต่รับมานะครับ มาลงบ่อมาอยู่กับเราได้ประมาณ ห้า เดือนเศษๆนะครับ ปลาตัวนี้จะมาดูพัฒนาการนะครับ ตามชื่อคลิปนะครับทำไมถึงเรียกว่าลูกเป็ดขี้เหร่ฮะตัวนี้ ซึ่งตัวนี้เป็นปลาแถมนะครับ เป็นปลาแถม แต่ในความแถมนั้นคือเลือดของมอนสเตอร์นะครับ เดี๋ยวตักขึ้นมาดูพัฒนาการของเขานะครับ ว่ามาอยู่กับเราห้าเดือนผ่านไปจากจากลูกเป็ดขี้เหร่เนี่ยมันจะมีพัฒนาการยังไงบ้างนะครับ เราจะพัฒนาการเราจะพัฒนามันไปไปในทางไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตักมาดูกันนะครับ มาวิเคราะห์กัน ตัวนี้ไม่เคยแตะต้องเขาเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะบอกเหตุผลว่าทำไมผมเลือกปลาแถมเป็นตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวตักปลาแป๊บนึงครับ ตักยากหน่อย โอเค ตักขึ้นมาแล้วนะครับ กว่าจะตักได้ ตักยากนะฮะ ตัวนี้ไม่เคยตักเลยนะครับ ไม่เคยตักขึ้นมาดูเลยนะครับ ปลาตัวนี้ เดี๋ยวมาลงกระมัง ครับตักขึ้นมาแล้วอยู่ในกระมังแล้วนะ เดี๋ยวจะมาดูกันเป็นช็อตๆเลยนะครับว่าดูอะไรบ้าง ครับ ปลาตัวนี้นะครับเป็น ปลาเลือด monster นะครับ ของมารูชินนะครับ ของมารูชิน ซึ่ง มันเป็นปลาที่ทางร้านทาโกพิโคยเนี่ยแถมให้ผมนะครับหลังจากที่ผมไป รับ ตัวอื่นมานะครับ รับปลามาแล้วก็ตัวนี้เป็น ตัวแถมนะครับเป็นปลาแถม ผมคัดปลาขึ้นมาจับปลาขึ้นมาหลายตัวนะครับแล้วก็ ค่อยๆคัดออกทีละตัวละตัวเพื่อเลือกนะ ปลาหลักที่เราจะเอานะครับแล้วก็ มันก็จะเหลืออยู่ สามตัวนะครับสามตัว สามตัวที่ ผมไม่ได้เลือกแต่ทางร้านใจดีนะครับ ทางฟาร์มทาโกพิโคยใจดีนะครับก็เลย แถมนะครับมาให้ หนึ่งตัวให้เลือกหนึ่งในสามนะครับให้เลือกหนึ่งในสามว่า จะเอาตัวไหนนะครับผมก็เลือกตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ตามภาพนะครับตามภาพเดิมเขาจะ ทรงเขาจะ ผอมกว่าเพื่อนนะครับ ผอมบางนะครับข้อหางเล็กนะครับ ไรเลยไม่ต้องพูดถึงถ้าไม่มี ตัว รีบนะครับ แต่ที่ผมตัดสินใจตัวนี้ก็คือผมจะลองอ ทดสอบดูความเป็นเลือดของ monster นะครับ ว่าเลือด monster เนี่ย จะมาพิสูจน์กันนะครับว่าเลือด monster กันเนี่ยไอตัวที่ ดูทรง ไม่มีอนาคตเนี่ยเราเอามาเลี้ยงในบ่อเราวิธีการเลี้ยงของเราเนี่ย ทดสอบวิธีการเลี้ยงของเราด้วยเนี่ยว่ามันจะ มีพัฒนาการ ไปในทางไหนนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ผมตัดสินใจเลือกมาเนี่ยก็คือหนึ่งแหละ มันเล็กกว่าเพื่อนมันท้าทายครับมันท้าทายในการเลี้ยง มันท้าทายว่าเราจะทำเขาออกมา ได้ดีไหมอีกอย่างหนึ่งผมมองว่าณขณะนั้นนะผมมองว่า ปลาตัวนี้มีเสน่ห์นะครับมีเสน่ห์ก็คือ ดูตรงครีบว่ายนะครับ แล้วก็ครีบ รองเขาเนี่ย ครีบว่าย ด้านหน้าด้านหลังนะฮะ แดงนะครับแดงทั้งสองฝั่งซึ่งเป็นแดงที่มีเสน่ห์นะครับเป็นแดงที่มีเสน่ห์ แล้วก็แดงนี่ไม่หลุดด้วยนะครับแล้วเข้มขึ้นเรื่อยๆด้วย แล้วก็มีแดงแต้มที่แดงแต้มที่หางนิดนึงนะครับแล้วก็ที่คีบคีบหลังกระโดงหลังนะครับ ซึ่ง ปลาตัวนี้เนี่ย หางเขาคีบว่ายเขา แล้วก็กระ กระโดงหลังเขานี่มันมันพลิ้วมันสวยมากนะครับมันสวยมากสมบูรณ์แล้วก็สวยมากนะครับ ซึ่งหาได้ยากเหมือนกันนะครับที่จะมี ครีบ ที่สวยแล้วก็ทรงการว่ายสวยดูดูฟอร์มเขาฮะดูดูดูฟอร์มเขาสวยมาก แผ่ แผ่ครีบว่ายแผ่กระโดงหลัง มาอยู่กับเราห้าเดือนนะครับห้าเดือนเสร็จๆเกือบหกเดือนนะ ความเป็น pattern เขาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับความ pattern ก็ pattern ไม่ได้สวยครับไม่ balance ด้วยฮะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยเปิดขาวอีกฝั่งหนึ่งไม่มีขาว ยิงลงล่างหมดแล้วก็ไม่เป็นบั้งไม่เป็น ไม่เป็นตอนนะครับตอนเดียวยาวนะครับ แต่ไปไปมาๆนะครับ ดูหัวฮะ หัวใหญ่มากนะครับแล้วข้อหางพัฒนาจากข้อหางรีบๆนะข้อหางพัฒนามานะครับ อัตราการโต อัตราการโตเอ่อ เขามาเร่ง speed ในการโตให้มาเท่าเพื่อนๆรุ่นเดียวกับเขาที่รับมาเนี่ย ช่วง สามสี่ เดือนหลังนะครับเพราะว่ามาแรกๆก็คิดว่าจะไม่โตเหมือนกัน แต่ถามว่ามันโตมากไหมไม่มากไม่มากนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรนะฮะตอนเนี่ยณขณะนี้ก็เห็นได้ชัดนะครับว่า ทำไมตัวเขาโตไม่มาก เพราะว่าเขาเป็นตัวผู้นั่นเองครับเห็นชัดมากว่าเป็นตัวผู้นะครับ เห็นด้วยตาเปล่าเลยนะไม่ต้องจับดู แก้ม แก้มเนี่ยเป็นเม็ดสักๆเนี่ยไม่ทราบว่า จะเห็นกันไหม เนี่ยเป็นเม็ดเป็นเม็ดทรายสักๆที่แก้ม แล้วก็ ครีบว่ายครับ ครีบว่ายเป็นเม็ดสากชัดมากนะครับชัดมาก ซึ่ง เทียบกับ เทียบอัตราการโตนะครับก็ถือว่าปกติไม่ช้านะไม่ช้า สำหรับตัวผู้นะครับ อัตราการโตปกติ ไม่ช้านะครับทั้งที่ตอนมาทีแรกนี่คิดว่าจะ อ่าจะเป็นปลา ลูกเป็ดขี้เหร่สมชื่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้ หัวกะโหลกนะหัวกะโหลกผมชอบมากนะครับแล้วก็ ไหล่ ไหล่ยกขึ้นมานะครับตัวนี้พัฒนาไปได้อีกเยอะนะครับ พอกลมมาตัวนี้ พอตัวนี้กลมมาเดี๋ยวอ้วนมากลมมา น่าจะ ความคำว่าท็อปเนี่ยอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมครับตัวนี้ ความว่าท็อปนี่ มี ผู้ชมปลาแวะเวียนมานะครับ แวะเวียนมาชมปลาขึ้นมาเบิงลังเทิงนี่มา ขึ้นมาพี่มาเบิงปลา อ่ะ หลานสาวชอบปลานะครับ แวะเวียนมาดูปลา คือตอนนี้ผมชอบมากนะตัวนี้ความมีเสน่ห์ของครีบ ครีบว่าย กระโดงหลังนะแล้วก็หางมันสมบูรณ์ไม่เสียหายเลยนะครับ สวยมากนะครับสวยมากๆสีก็สีแดงนะครับสีแดง ถามว่าแดงจัดไหมก็ไม่จัดนะฮะก็ขึ้นอยู่กับอาหารถ้ามีถ้าได้อาหารที่เป็นเร่งสีผมไม่ได้ให้เร่งสีนะผมให้เป็น balance แล้วก็บวกกับเร่งสีไม่ได้ให้เร่งสีเต็มๆนะครับ ใช้เป็น balance ห้าสิบแล้วก็ เร่งสีห้าสิบนะครับให้ อาหาร ห้ามื้อนะครับ อยู่ในบ่อขนาดสิบตัน เก้าตันเก้าตันเศษนะครับบ่อขนาดเก้าตันเศษเกือบสิบตันนะครับ อาหารห้ามื้อนะครับ ลูกเป็ดขี้เหร่นะครับ ปลาแถมนะครับ ปลาแถม สู่ปลาท็อปนะครับปลาแถมสู่ปลาท็อป ผมชอบกระโหลกเขามากนะครับ กระโหลกใหญ่ เป็น long tail นะครับ เป็น long tail ที่ tail ก็สมบูรณ์ครีบว่ายก็สมบูรณ์กระโดงหลังนี่มีเสน่ห์มากๆนะครับ เหมือนรู้ว่าถ่ายรูปอยู่นะพยายาม โชว์ฟอร์มโชว์ฟอร์ม โชว์ฟอร์มของร่างกายให้เราชมนะครับ ออกให้หน่อย ลงมานานออกให้หน่อยครับ วิเคราะห์นานเกิน เดี๋ยวหงุดหงิดนะครับ พัฒนาการด้านโครงสร้างนะครับ โครงสร้างพัฒนาการได้ดี มากๆนะครับ พัฒนาการได้ดีมากๆ งามบ่ งามบ่ป่างามบ่ ฮะ พลอย ป่างามบ่ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับ มีกุจิเบนินะครับ นี่มีลิฟต์ มีลิฟต์ที่ปากนะครับ อีกเสน่ห์เขา ถ้าไม่ ถ้าไม่กินน้ำจะไม่เห็นนะครับ ซ่อน ซ่อน ลิปสติกไง จะซ่อนลิปสติกอยู่นะครับ กุจิเบนินะครับ กลายเป็นปลาอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากเลยครับ ตอนอยู่ใน บ่อรวมบ่อใหญ่ก็ ไม่เท่าไหร่นะมองไม่เท่าไหร่เพราะมันลึก แต่พอจับมาอยู่เดี่ยวๆอย่างนี้โอ้โห ถือว่าเป็นไอเทมลับแล้วกันนะไอเทมลับ ก็ถือว่าพิสูจน์ว่าวิธีการเลี้ยงของเรามันมันโอเค มันค่อนข้างโอเคนะครับ มาพัฒนาการได้ดี เนี่ยที่บอกว่าเลือด เรื่องของเลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลี้ยงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ เป็นความจริงนะครับ พิสูจน์แล้วนะครับ พิสูจน์แล้ว นี่คือเลือดมอนเตอร์นะครับ ของแท้นะครับ มาแรกๆ ตอนเล็กๆเนี่ยดูไม่ออกเลยนะครับ เป็นลูกเป็ดขี้เหร่ไปเลยนะครับ แต่ดูตอนนี้ฮะ เลี้ยงไปห้าเดือน เลี้ยงไปห้าเดือน เป็นตัวผู้นะครับ แต่แต่คิดไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับว่าต้องเป็นตัวผู้เพราะว่า อยู่กับเพื่อนๆเขาเขาจะเล็กที่สุดตอนตอนรับมาครับ ตอนอยู่ที่ ทาโกะ พีโคยนะครับ ตัวเขาจะเล็กที่สุดเลย ก็คิดว่าคงเป็นตัวผู้แหละนะครับ แต่เป็นตัวผู้ที่มีพัฒนาการนะครับ แล้วก็ สร้าง body ของตัวเองขึ้นมา ด้วยบ่อที่มีปริมาณน้ำเยอะ แล้วก็ การให้อาหารนะครับ อาหารก็ลองอยู่หลายสูตรเหมือนกัน สองสาม สูตร แต่ตัวนี้เป็นตัวตัวเดียวนะที่ ตอนนี้คุ้นคุ้นคนที่สุดนะครับ ชอบขึ้นมากินอาหารหน้าผิวน้ำ ว่ายหน้าผิวน้ำบ่อยๆนะครับ จับเบิ้งห้อยจับได้ปะ จับเบิ้งจับได้ปะ เดี๋ยวก็คง ดูกันเท่านี้นะครับเดี๋ยวอินเสิร์ต ให้ดู ชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับท้ายคลิปนะครับก่อนจากกันไปนะครับเดี๋ยวจะเอาปล่อยกลับลงบ่อแล้วนะครับ ถ่ายภาพนิ่งอีกสักภาพหนึ่ง ก็ กลับลงบ่อนะครับ
เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน จะไปปีนเขา ชมดาวนอนห่มลมหนาว จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทรายขาวไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน ลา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  ลาลาลา
ครับก็จากกันไปเพียงเท่านี้ครับฝากกด ไลค์กดติดตามทางช่องด้วยนะครับเดี๋ยว มีพัฒนาการของปลาหรือมีปลาใหม่ๆหรือมี อะไรมาอัปเดตให้ดูกันก็จะถ่ายให้ดูนะครับฝากกดติดตามไว้เพื่อ แจ้งเตือน คลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เก็บกระเป๋า